สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับวันนี้เราพบกันวันจันทร์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมภาคภูมิพนาภักดีครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทางดิจิตอลทีวีกดหมายเลข สิบเอ็ด อีกหนึ่งช่องทางการรับชมครับผ่านทางเพจ Facebook Live Live NBT ภาคกลางท่านใดที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็สามารถกล่าวทักทายร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นเข้ามาร่วมกันได้นะครับ คุณผู้ชมครับเริ่มต้นรายการวันนี้ครับไปติดตามพยากรณ์อากาศในช่วงระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า พฤศจิกายนกันก่อนครับ โดยในช่วงวันที่ ห้าถึงเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางค่อนข้างแรงครับอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนก็จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ครับทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นในช่วงเช้ากับมีลมแรงในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับจะมีคลื่นกระแสลมจากฝ่ายตะวันตกของประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้ามาปกคลุมทางด้านภาคเหนือตอนบนนะครับทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนองบางแห่งกับมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ของภาคเหนือ คาดหมายอากาศรายภาคครับตั้งแต่วันนี้ถึง เก้า พฤศจิกายนนี้ครับภาคเหนือในช่วงระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า อากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับช่วงระหว่างวันที่ สี่ถึงเก้า อากาศเย็นในช่วงเช้าโดยมีฝนร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ครับ ภาคกลางในช่วงวันที่ ห้าถึงเก้า ครับอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคตะวันออกช่วงระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า อากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศเย็นตอนเช้าทางตอนบนของภาคครับโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วงแล้วก็มีฝนตกหนักมากในบางแห่งด้วยครับส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า อากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ มาติดตามอีกหนึ่งข่าวครับกับการท่องเที่ยวที่จังหวัดลพบุรีครับโดยเริ่มแล้วนะครับกับรถไฟลอยน้ำรอบปฐมฤกษ์ในสัปดาห์แรกของปีนี้ครับซึ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยและนักท่องเที่ยวนั้นไม่ผิดหวังกับบรรยากาศน้ำเต็มเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่จังหวัดลพบุรีครับ สำหรับบรรยากาศการท่องเที่ยวกับขบวนรถไฟเที่ยวพิเศษนะครับซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรีและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อชวนชวนประชาชนครับมาร่วมเดินทางสัมผัสลมหนาวเส้นทางอันซีนหนึ่งเดียวของเมืองไทยนั่งรถไฟลอยน้ำสุดโรแมนติกกลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับภายใต้กิจกรรมตามรอยพระบาทเที่ยวเขื่อนของพ่อ ซึ่งได้เริ่มเดินรถเที่ยวแรกครับเป็นรอบปฐมฤกษ์ในอาทิตย์ที่ผ่านมาและจะเปิดบริการทุกวันเสาร์อาทิตย์ตลอดเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับยกเว้นวันหยุดเทศกาลปีใหม่วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันที่ สี่ถึงห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมเปิดบริการทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด วันด้วยกันครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้เดินทางและลงถ่ายภาพณจุดชมวิวเพื่อชื่นชมและดื่มด่ำกับความงดงามในช่วงที่น้ำเต็มเขื่อนเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของทริปนี้เนื่องจากเป็นทริปพิเศษครับเข้าสู่บรรยากาศการท่องเที่ยวแบบวิถีชีวิตชาวเขื่อนและสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับขบวนรถไฟลอยน้ำที่ทอดยาวข้ามไปบนอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นับว่าเป็นประสบการณ์สุดพิเศษของการรถไฟไทย นอกจากนี้ยังได้แวะซื้อสินค้าพื้นเมืองโอท็อปนะครับที่สถานีบ้านโคกสลุงเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนเป็นเวลา สามสิบ นาทีจากนั้นขบวนรถไฟก็จะเดินทางกลับมายังสถานีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ทำกิจกรรมต่างๆบริเวณพื้นที่โดยรอบของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มาถ่ายรูปกับทุ่งทานตะวันแปลงแรกของจังหวัดลพบุรีณบ้านกล้วยไข่ โดยขบวนรถไฟเที่ยวขากลับนะครับจะออกจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ นักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อขอซื้อตั๋วโดยสารและสำรองที่นั่งล่วงหน้าด้วยระบบ D-Ticket หรือที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศครับติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สอง หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ต่อ ห้าสองศูนย์สอง และสายด่วน หนึ่งหกเก้าศูนย์ นะครับ หรือทางเพจ Facebook แฟนเพจทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยครับ ในช่วงสนทนาวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปที่ตำบลปากน้ำปราณนะครับกับวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชนตำบลปากน้ำปราณที่เขาได้รวมตัวกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชุมชนครับร่วมกันส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์รวมถึงไปสัมผัสวิถีชีวิตและวัฒนธรรมดั้งเดิมของพี่น้องชาวปากน้ำปราณติดตามพร้อมกันกับคุณสมรรัตน์รุ่งมณีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ วันนี้ไปพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ มาที่วิสาหกิจชุมชนปากน้ำปราณนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับท่านประธานวิสาหกิจชุมชนปากน้ำปราณค่ะ พี่อ๋อยของเรานั่นเองนะคะ อยู่ตรงนี้กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ๋อยคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยต้องถามก่อนเลยว่าวิสาหกิจชุมชนปากน้ำปราณจัดตั้งขึ้นเมื่อไหร่ แล้วก็มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรคะ
อืมครับ จริงๆเราก่อตั้งเนี่ยก่อนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ แต่เราจดจัดตั้งจริงๆอ่ะประมาณปลายปีห้าเก้าที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณสัก เจ็ดแปด ปีแล้ว วัตถุประสงค์เหตุผลก็เพราะว่าเราดำเนินการเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชนเป็นหลักเลยครับ
ค่ะ
เหตุผลก็เพราะว่าในช่วงวิกฤตตอนนั้นน่ะ แล้วก็มีวิกฤตต่อมาคือวิกฤตของโควิดด้วยนะครับ
ค่ะ
ประเด็นก็คือเรื่องของการประมงซึ่งเป็นอาชีพหลักของชุมชนของเราเนี่ยมีปัญหาไม่ไม่มีปัญหาเรื่องของกฎหมายด้วยไอ้พวกเทียสองเทียอะไรต่างๆตอนนั้นนะฮะ
ค่ะ
มีการยึดเรือประมงจอดไว้ในคลองเป็นร้อยๆลำเหตุผลเพราะว่าไม่มีใบอาญาบัตรไม่สามารถออกหาทำมาหากินได้ตามปกตินะครับเป็นเรื่องของกฎหมายอันดับต่อมาก็คือว่าเรื่องของชุมชนเองก็ไม่มีรายได้ทีนี้เราทำยังไงจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนเราก็เลยมองว่าการท่องเที่ยวก็เป็นตัวเรื่องหนึ่งที่เรามีปัจจัยที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราสามารถขับเคลื่อนได้ได้ได้โดยกลุ่มในชุมชนเองเนี่ยก็สามารถจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้เราก็มองว่าการทำงานโดยวิสาหกิจชุมชนที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยโดยเราไปจดทะเบียนกับตัวเกษตรอำเภอเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้เราก็เลยมีการก่อตั้งตัววิสาหกิจชุมชนของเราขึ้นมาครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อเราตั้งวิสาหกิจชุมชนตรงนี้ขึ้นมาแล้ว มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง
ครับ
ค่ะ
อันหน้าที่ใหม่ๆเลยเนี่ยเราเราบริบทเราอาจจะไม่ชัดเจนนะครับใหม่ๆปีห้าเก้าหกศูนย์เราก็ทำเราไปทำเรื่องของการขายของเองเลยเราไปเอาของสินค้าที่ในชุมชนเรามีเช่นปลาหมึกแดดเดียวหมึกต่างๆเนี่ยมาสร้างและเปิดร้านค้าชุมชน
ค่ะ ค่ะ
ไปไปไปเช่าที่เลยฮะเพื่อจะทำค้าขายด้วยตัวเอง
แสดงว่าไม่ใช่ที่ตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะเราเราทำเรื่องของการค้าขายโดยตรง
ค่ะ
ซึ่งประเด็นนั้นเรามองว่าอาจจะสร้างรายได้ให้กับตัววิสาหกิจแล้วก็สร้างรายได้ให้กับสมาชิกที่ร่วมเงินกันถือหุ้นมา
ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือว่าเนื่องจากโควิด สิบเก้า นั่นแหละทำให้การค้าขายไม่ได้เลยแล้วก็มีปัญหามากมายค่าใช้จ่ายต้นทุนก็สูงเราก็เลยมองว่าต้องปรับตัวแล้วแหละเพราะว่าถ้าเราทำอย่างนั้นแล้วเราไปเป็นผู้ขายอยู่เฉยๆเนี่ยรายได้ไม่เกิดแล้วก็มีแต่มีรายจ่ายด้วยซ้ำเราเลยมองว่าเราจะทำเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนในเรื่องของการบริการมากกว่าเราก็มองว่าถ้าเราเอาคนหมู่มากของเรามารวมกลุ่มกัน แล้วเราสร้างรายได้ให้กับเขาโดยเอานักท่องเที่ยวเข้ามาจะดีกว่า ก็เราก็เลย เราก็เลยมองว่าเออถ้าอย่างนั้นแล้วเเราน่าจะทำเป็นในแนวนี้น่าจะประสบความสำเร็จกว่าก็เลยเปลี่ยนแนวว่าเราจะไม่ทำเรื่องของการค้าขายโดยตรงละ
ค่ะ
เราจะให้ทีมงานเราเป็นคนพ่อแม่พี่น้องเราเป็นคนขายแต่เราจะมีหน้าที่คือนำคนเข้ามา
อ่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไปนั่งรอเฉยๆเนี่ยเดือนหนึ่งเผลอๆยังไม่มีคนเดินเข้ามาเลยนั่นคือปัญหาเราก็เลย
ค่ะ
ดูกลับใหม่ว่าหาคนเข้ามาในชุมชนมากกว่าเราเลยทำเรื่องของเครือข่ายชุมชน
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนในเชิง ในเชิงอนุรักษ์ชุมชนในเชิง วัด ดูแลเรื่องของ ธรรมชาติด้วย
ค่ะ
อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยดูแลเรื่องบริหารจัดการขยะชุมชน
ค่ะ
ดูแลเรื่องของ ทำอย่างไรให้การแปรรูปผลิตภัณฑ์ชุมชนมีมาตรฐานแล้วก็สามารถสร้างรายได้จริงๆให้กับชุมชนเราเลยเปลี่ยนมาประมาณนี้จนถึงวันนี้เริ่มมีความสำเร็จมาพอสมควรครับ
ค่ะในเรื่องของสมาชิกชุมชนหรือว่าเครือข่ายเนี่ยค่ะเป็นส่วนใหญ่เป็นบุคคลอาชีพอะไรคะ
ครับ ครับ เอ่ออาชีพคืออย่างนี้ครับในเครือข่ายชุมชนเราจะแบ่งเป็นกลุ่มเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีกลุ่มเช่นกลุ่มกองทุนหมู่บ้าน กลุ่มพวกเครือข่ายแปรรูปผลิตภัณฑ์ชุมชน กลุ่มผู้สูงอายุ
ค่ะ
เขาเรียกมีผู้สูงอายุในชุมชนแล้วก็กลุ่มแม่บ้านชุมชนแล้วกลุ่มธนาคารปู แล้วกลุ่มประมงเรือเล็กนะครับก็คือจะมีเครือข่าย แล้วแต่ละกลุ่มเขาก็จะมีสมาชิกของเขา
ค่ะ
ถ้าประมงเรือเล็กเขาก็มี เจ็ดแปดสิบลำร้อยลำก็สมาชิกเขาเป็นร้อยๆอะไรประมาณ สมาชิกผู้สูงอายุเราก็มีสักห้าหกร้อยคนที่เป็นสมาชิกเงี้ยเราก็เชิญเขาเข้ามาทำงานร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอา อาชีพส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละต้นว่า ประมงเป็นหลัก แล้วก็รับจ้างบ้าง
ค่ะ
ค้าขายบ้างแต่ก็น้อยมากครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นประมงครับ
อืม
อือฮึ
ในเรื่องของการดูแลควบคุมสมาชิกเหล่านี้
อือฮึ
เห็นว่าแบ่งกันเป็นตามกลุ่มเลยมีการแบ่งกันบริหารจัดการยังไงบ้างคะ
ครับ เอ่อจริงๆแล้วทุกวันนี้เราเราทางเครือข่ายเนี่ยจะไม่ค่อยก้าวล่วงไปที่แต่ละกลุ่มเขาเนาะ
ค่ะ
เราจะเราเรามีประสบการณ์ว่าการที่เราลงลึกไปเกินไปกับกลุ่มเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการสร้างไม่สร้างความไม่เป็นเอกภาพให้แก่กลุ่ม
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าเครือข่ายจะมีหน้าที่อย่างเดียวคือว่า นำคนเข้ามา หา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  หาเลขาคนเข้ามาใช้บริการแต่กลุ่มคุณมีความสามารถในการบริการด้านใด
ค่ะ
เราก็นำเสนอด้านนั้นให้กับตัวนักท่องเที่ยวหรือว่าตัว
อืม ค่ะ
กลุ่มคณะที่เข้ามาดูงานศึกษาดูงานตอนนี้นะหลักๆเราเราได้คณะศึกษาดูงานค่อนข้างเยอะนะครับเป็น
ค่ะ
เราตอนนี้ผมจดผลจดมาแล้วประมาณสักปีนี้นะปีหกเจ็ดนะประมาณสักหกสิบเก้าคณะ
ค่ะ
คณะหนึ่งประมาณสักแปดสิบถึงร้อยคนสองร้อยคนก็มีก็มาสักห้าหกพันคนที่ที่นำคณะเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็สร้างรายได้ให้แต่ละได้แต่ละครั้งที่มาเนี่ยจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็ หมื่นสองหมื่นสามหมื่นกันแล้วแต่ก็ถือว่าสร้างรายได้พอสมควรนะครับ
ค่ะ
เอ่อก็ก็ถือว่าดีพอสมควรน่าจะเป็นล้านต้นๆเท่าที่เราจดไว้ครับ
ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ค่ะเขาจะรู้จักได้ยังไงว่าตรงเนี้ยตรงที่ปราณบุรีปากน้ำปราณเนี่ยมีวิสาหกิจชุมชนที่สามารถเข้ามาชมกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ
ครับ อืม ครับ ก็เนี่ยเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่เรา เราค่อนข้างหนักใจนะครับเรามีเพจของเราครับเราเราสร้างเพจแต่เป็นเพจออร์แกนิกเนาะ
ค่ะ
เรามีเพจ ท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลปากน้ำปราณแล้วก็วิแล้วก็ข้างหลังก็คือเป็นวิสาหกิจชุมชน มีคนถามว่าคุณคุณจดคุณคุณจดเพจขนาดนี้ใครจะหาคุณเจอแต่เราต้องการให้เขาเห็นตัวตนจริงๆของเราว่าเราทำไอ้นี่จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไปบอกว่าเราไปท่องเที่ยวเราไปอะไรมันจะมองใหญ่ไปแล้วก็จะไม่ไม่ target คือเป้าหมายของเราก็จะให้เห็นภาพว่าคนที่เขาสนใจเรื่องของท่องเที่ยวโดยชุมชนตรงๆเขาก็จะเห็นถึงเรา แล้วก็พอเป็นออร์แกนิกเนี่ยสิ่งที่เราลงไปในเพจเนี่ยเราจะเห็นถึงอัตลักษณ์ชุมชนแท้ๆไม่ได้มีการปรุงแต่งไม่ได้ไม่ได้ มีคนเหมือนกับผมทำการบ้านเลยเอารูปมาลงแล้วก็วันนี้ใครมาไม่ได้เอ้ยยังไงหาเขาเรียกอะไรมันต้องมียิงยิงอะไรผมทำไม่เป็นก็คือเราเรามองว่า เราต้องการเราต้องการเห็นภาพชุมชนโดยแท้แต่ข้อด้อยก็คือว่า คนที่ถึงรังถึงเข้าถึงเราค่อนข้างยาก
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ทำเป็นเดินต่อไปก็คือพยายามจะไปเครือข่ายกับตัว สมาคมท่องเที่ยวนะครับซึ่งตอนนี้ ในฐานะผมอีกตำแหน่งหนึ่งก็ตอนนี้เป็นกรรมการสมาคมท่องเที่ยวโดยชุมชนของประจวบและก็ในประจวบมีสมาคมอยู่สามสมาคม
ค่ะ
สมาคมของผมก็คือสมาคมท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดประจวบเนี่ยก็จะทำเรื่องของท่องเที่ยวโดยชุมชน และอีกสมาคมหนึ่งคือท่องเที่ยวธุรกิจประจวบก็คือจะบริโรงแรมร้านอาหารที่พักที่เข้าไปอยู่ในสมาคมนั้นเขาก็จะทำเรื่องของท่องเที่ยวโดยธุรกิจและอีกสมาคมที่สามซึ่งใหญ่มากๆคือสมาคม
ค่ะ
ท่องเที่ยวธุรกิจโดยอำเภอ หัวหินชะอำอันนั้นเขา
ใหญ่
เจาะจงเลยแต่เขาจะเน้นที่หัวหินชะอำอันนั้นก็จะเป็นสมาคมที่ใหญ่แล้วก็มีโรงแรมห้าดาวหกดาวมากมายนายกเขาก็น่ารัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณวาสนานะครับก็ถือว่าเรามีพี่ใหญ่พวกนี้เป็นเป็นกระบอกเสียงที่จะ คือคือ ผมกำลังคุยกับทางทางสมาคมให้เขาส่งต่อ
ค่ะ
คือนักท่องเที่ยวเวลาเข้ามาที่โรงแรมใหญ่ๆหรือว่ากลางๆหรือเล็กๆก็แล้วแต่นะบางทีเขาไม่รู้จะต่อจะไปไหนต่อลองเอาของเราไปเป็นท่องเที่ยวโดยชุมชนสิแล้วก็ไม่ได้ไกล เรานำเสนอเรื่องของอาหารชุมชนซึ่งเป็นอาหารที่ local แท้ๆแล้วก็ได้คุณภาพได้มาตรฐานเราพยายามจะนำเสนออย่างนี้ก็ได้ได้นักท่องเที่ยวจากกลุ่มนี้มาพอสมควรนะครับที่เขาส่งต่อมาให้เรา
ค่ะ ก็มีการประสานงานกับเครือข่ายในชมรมธุรกิจใหญ่ๆนะคะแล้วในเรื่องของหน่วยงานราชการค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ
มีหน่วยงานไหนมา support เราบ้างตอนนี้
โอ้ อันอันอันดับคำว่า support จะต้องถามว่า support อะไร
ค่ะ
ก็คือมีเกษตรเนี่ยหน่วยงานเกษตรอำเภอเพราะเขาเป็นนายทะเบียนของวิสาหกิจเขาก็จะมา support ในเรื่องของว่าการจัดตั้งเราเป็นยังไงมาคอยดูเรื่องการ ทำถูกกฎระเบียบไหมปีหนึ่งต้องรายงานเขายังไงว่าทำจดบันทึกอะไรอันนั้นมันเป็นเขาเรียก การต่อวิสาหกิจประจำปีหน่วยงานเกษตรก็จะเข้ามาดูแลตรงนั้นแล้วก็มีสสวซึ่ง
ค่ะ
ตัวสสวเนี่ยเราเราเราโชคดีมากๆเลยครับปีนี้ เรื่องของเรื่องคือเราถูกเกษตรอำเภอเนี่ยให้นำเสนอเป็น เป็นวิสาหกิจ เขาเรียกนำเสนอเป็นวิสาหกิจ ของจังหวัดประจวบที่ที่เขาเรียกอะไร ไอ้ระดับเราชนะระดับอำเภอแต่เราไปได้รองของประจวบ
ค่ะ อืม
ก็พูดง่ายๆได้อันดับสามของประจวบแต่ที่หนึ่งของอำเภอปราณบุรี
ค่ะ อืม
จังหวัดประจวบมีแปดอำเภอ
ค่ะ
แต่ว่าพอเราไปถึงตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวสสวเนี่ยนำเสนอให้เราเนี่ยเข้าไปนำ เป็นนำเสนอเป็น เอส เอ็ม อี Personal Award ของระดับประเทศนะครับเราก็ไม่ทราบว่ามันคืออะไรเราก็มีการ โอ้ตอนนั้นทำทำยากมากแล้วก็มีคณะกรรมการค่อนข้างเยอะเพราะเป็นระดับประเทศนะครับเราก็เข้าไปในระดับประเทศแล้วก็ชนะ
ค่ะ
ชนะที่หนึ่งของของของจังไอของระดับประเทศมานะครับแต่ว่าเขาในในการชนะครั้งนี้เขาจะมีทั้งหมดสองกลุ่มกลุ่มของ International กับกลุ่มของ ระดับของภูมิภาค
ค่ะ
เราชนะของระดับภูมิภาคนะครับเราจะแบ่งเป็นสอง สองเฟสก็ถือว่าเป็นเป็นรางวัลที่ทางทางผมเองทางทีมงานเองค่อนข้างภูมิใจเพราะว่าเราเองเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนจริงๆอ่ะบอกตรงว่าน้อยในเรื่องของงบประมาณไม่ต้องพูดถึงนะฮะเพราะเราเพราะเราเองไม่มีไม่มีแต่จริงๆถามก็คุยกับทางทีมงานเสมอ
ค่ะ ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเราเองก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าทุกอย่างพอมา นักท่องเที่ยวมาเราก็จะส่งต่อให้กับชุมชนเราก็ไม่ได้ไปเก็บค่าใช้จ่ายอะไรเราก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าในการสนับสนุนที่เราต้องการตอนนี้ก็คือว่าสร้างความเป็นตัวตนมากกว่าว่า อย่างที่คุณถามเมื่อกี้ว่าเฮ้ยจะรู้ได้ไงว่าที่นี่มีวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชน
อืมใช่ๆ
จะรู้ได้ไงว่าปากน้ำปราณมีท่องเที่ยวชุมชนด้วย
ค่ะ
ซึ่งใหม่ๆเลยตอนปีห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งเนี่ยมีคนมามาบอกเราเราทำว่าใครแต่งตั้งให้คุณคุณเป็นแต่งตั้งเองคุณเป็นประธานตอนไหนใครเขาไม่รู้จักอ่ะ
ค่ะ
คือไปไปอย่างขนาดนั้นแต่พอเดินมาทุกวันนี้มันเริ่มดีขึ้นนั่นเองก็คือว่าสิ่งที่เป็นอ่อนด้อยหรือว่าถ้ามีโอกาสที่ให้ภาครัฐก็เห็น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 เราตัวเล็กๆหน่อยครั้งสุดท้ายผมไปชุมยุทธศาสตร์ของผู้ว่านะผู้ว่าผมก็บอกกับท่านครับผมเองโดยชุมชนเนี่ยอยู่ปลายสุดท้ายของชุมชนเลย
ค่ะ
อะไรต่างๆจะมาถึงของเราเนี่ยค่อนข้างยากแต่ผู้ว่าเขาบอกเอ้ยคุณคิดอย่างไงไม่ได้คุณคือเบอร์หนึ่งเลยนะชุมชนเนี่ยคุณจะต้องครั้งอันดับต้นๆเลยที่ที่ที่ถูกสัมผัสกับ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 ผู้คนพวกคุณต่างหากที่ที่เป็นเบอร์ต้นๆก็ก็เขาเขาพูดก็ก็ดีแต่ดูดีแต่พอฝ่าจะถึงเรามันไม่มาแล้วทีมันก็
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับมันไม่มีแล้วจากล่างขึ้นบนมีแต่บนลงล่าง ประมาณนี้ครับอืม
ค่ะ มาถึงวันนี้ถือว่าวิสาหกิจชุมชนของเราที่เรารวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็งอย่างทุกวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ครับครับ เอ่อถ้าสมมุติว่าหนึ่งถึงสิบผมว่าผมเดินมากลางๆนะ
ค่ะ
น่าจะมาสักสี่ห้าแค่นั้นแหละเพราะผมมองว่าเป้าประสงค์ของเรายังอีกไกล คำว่าอีกไกลคือว่า เราเอ่อโดยโดยโดยวิสาหกิจเนี่ยเป้าประสงค์ของเราเนี่ยเราต้องการสร้างรายได้ มีบางคนบอกว่าเฮ้ยคุณทำวิสาหกิจคุณจะไปเน้นมุ่งเน้นรายได้ คุณต้องไปทำวิสาหกิจเพื่อชุมชนสิ แต่ผมกำลังตอบว่าถ้าเราไม่สร้างรายได้ให้กับเครือข่ายของเราล่ะใครจะมาร่วมกับเรา แล้วที่สำคัญเมื่อเราสร้างรายได้ให้ไม่ได้เนี่ยใครไม่ร่วมกับเราไม่ไม่เท่าไหร่ แล้วพวกแล้วแล้วแล้วเราจะมีตัวตนได้อย่างไรเพราะอะไรเพราะเขาไม่มาร่วมกับเรามีอยู่คนเดียววิสาหกิจมีอยู่คนเดียวไม่มีใครเลยไม่มีพรรคพวกเลยเพราะอะไรก็มาไม่เห็นได้อะไรจากวิสาหกิจวิสาหกิจไม่เคยสร้างรายได้ให้เราได้
ค่ะ
กลับกันถ้าวันนี้เรามองว่า ผมมีเป้าประสงค์ว่าปีหนึ่งผมอยากมีรายได้ให้ให้กับเครือข่ายเราสักปีละสิบล้าน ซึ่งตอนนี้เราเดินมาก็เพิ่งจะรู้ฮะล้านสองล้านก็ที่ที่เป็นตัวเลขที่เราจับได้
ค่ะ
แต่ผมมองว่ามันปิดได้มากกว่านั้น แต่แต่รายได้ตรงนี้มันไม่ได้อยู่กับใครคนใดคนหนึ่งเนาะมันอยู่ที่คนคนนั้นจะมีอะไรที่มาขายเช่นคุณเอาหมึกอย่างดีมีคุณภาพมาขายคุณอาจจะได้ขายว่าเราเป็นหมื่นเป็นหลายหมื่นก็ได้เพราะบางคนมีการต่อยอดส่งไปที่ออนไลน์เขาก็มี
ค่ะ ค่ะ อืม
น้องๆที่ทำอยู่เนี่ยก็ก็ถือว่าสามารถสร้างรายได้ได้เพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่ายังอีกไกลแล้วก็อยากจะ
ค่ะ
ได้รับการสนับสนุนจริงๆแล้วทุกวันนี้เริ่มมีการพูดคุยจากนายกเทศมนตรีนายกนายกที่นี่นะเทศบาลแล้วก็นายกของอบตก็เริ่มมาคุยกัน
ค่ะ
ว่าเราจะทำอย่างไรให้เป็นการท่องเที่ยวในภาพของตำบลปากน้ำปราณก็มีการพูดคุยเพิ่งจะเลิกเพราะว่าเขาเพิ่งจะเห็นเราเพิ่งชนะ เอส เอ็ม อี Award ไม่ไม่เขาเพิ่งจะเห็นเรา
ค่ะ
ประมาณนี้ครับอืม
ค่ะ ในส่วนของเรื่องกิจกรรมค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคนมาศึกษาดูงานที่วิสาหกิจชุมชนจะมีกิจกรรมอะไรให้เขาบ้าง
ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาติดต่อเข้ามาประมาณ ห้าสิบ คน หนึ่งร้อยคน
ครับ
หรือว่า
ครับ
นักท่องเที่ยวอ่า
ครับ
มันจะต้องแตกต่างกันใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะตรงนี้
ใช่ใช่ ก็ เราแบ่งเป็นสองสองอย่างอย่างตรงๆเลยครับถูกต้องเลยครับ
ค่ะ
ทีมหนึ่งจะเป็นทีมของศึกษาดูงานไม่เป็นอบตเทศบาลมหาวิทยาลัยแล้วโรงเรียนนะครับนักศึกษาตอนนี้นักศึกษาก็เยอะที่ติดต่อมาเองบ้างของคณะเองบ้างอาจารย์พามาบ้างนะครับแล้วก็
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มที่มาโดยตรงห้าคนเจ็ดคนหรือไม่ก็ตอนนี้วันจันทร์เนี่ยมี บริษัท ท่องเที่ยวที่หัวหิน
ค่ะ
เขาก็จะมาดีลกับเราว่าจะทำเป็นรูปการท่องเที่ยวอย่างไรห้าคนเจ็ดคนยังไงนะครับก็ ถ้าเกิดว่ามาเป็นคณะเนี่ยเราจะถามกับเขาก่อนว่าสิ่งที่คุณคุณเขียนโครงการอันอันอันนี้เมื่อก่อนผมก็ไม่เข้าใจนะเขาจะเขียนโครงการว่าจะจะจะไปดูงานลักษณะไหน
ค่ะ อา
อ่าพอถ้าเกิดอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เราเราก็จะตอบโจทย์เขาเออดูแลบริหารจัดการชุมชนการสร้างเครือข่ายชุมชนการแปรรูปผลิตภัณฑ์ชุมชน
ค่ะ
อ่าอันอันนี้คือเป็นเรื่องของศึกษาดูงานแต่ในในในนั้นเราก็จะมีรูทของเรื่องการทำกิจกรรมด้วยเช่นเราสามารถล่องเรือดูแม่น้ำปราณบุรี เราสามารถนั่งรถซาเล้งไปดูชุมชนของเราที่มีกิจกรรมในชุมชนอะไรบ้างเช่นมีการผ่าหมึกมีการทำปลาเค็มมีการทำขนมไทยถ้วยตะไลมีการทำขนมหวานแล้วก็อาจจะไปไหว้พระนะเพราะหลวงพ่อเนี่ย ไม่ได้นะฮะหลวงพ่อนี่สำคัญนะเพราะว่าถ้าเราสามารถเอา เอาเอาบวรนะครับวัดโรงเรียนบ้านมารวมกันได้เนี่ยมันก็จะสร้างความเข้มแข็งได้มากขึ้น
ค่ะ
ก็มีเดือนตุลาเนี่ยมีคณะจากทาง อ้อมน้อย มาทั้งหมดหกร้อยท่านเป็นคณะใหญ่ที่สุดที่เรารับนะครับ เราก็ใช้อานิสงส์ที่วัด
ค่ะ
เป็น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 ที่รับรองการศึกษาดูงาน ให้เขามาไหว้วัดบ้านเราทำบุญวัดบ้านเราคราวที่แล้วสามร้อยคนก็ติดพุ่มไปได้หมื่นกว่าบาทคราวนี้นะได้ <laughs> ได้มากกว่านั้นเรากำลังมองว่าอันนั้นคือกิจกรรมของชุมชน
ค่ะ
นะครับส่วนว่าหกคนเจ็ดคนแปดคนเนี่ย ก็จะมีมันจะมีรายละเอียดดีเทลง่ายมากขึ้นแต่ว่าทำงานง่ายขึ้น
ค่ะ
เรามีเรื่องของการทำเขาเรียกห่มทรายผ่อนคลายเนาะไม่ไม่ใช่สปาเขาเรียกห่มทรายเราทำที่ตรงนี้ตรงตรงข้ามกันเลยตรงที่ที่ยี่สิบสี่ไร่ค่อนข้างสะอาด
ค่ะ อืม ค่ะ ทำโดย ทำโดยคนในชุมชนเอง
คนในชุมชนครับ เราได้อะไรมาประเด็นก็คือว่า มันมีโจทย์ก็คือว่าทางทับสแกเขาจะมีการทำสปาทราย
ค่ะ
อันนั้นเขาเคลมว่าเวลาเขาไปห่มแล้วเขาจะแก้โรคโรคนู้นโรคนี้ซึ่งเราเองเนี่ย ไม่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 เคลมอย่างนั้นเราจะทำลักษณะของการผ่อนคลายเพราะผมจำได้สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมตายายเขาจะไปเดินที่ทรายกันไปเอาขาไปฝัง
ค่ะ
แล้วเขาก็เหมือนกับใช้ความร้อนอบประคบอ่ะก็สามารถทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วบางคนเขาบอกเออที่ที่ที่เดินไม่ได้เอาพวกเอาก็ก็ดีขึ้นลักษณะอย่างนั้น
ค่ะ
เราก็ทำเป็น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 กรุ๊ปเล็กๆไม่ได้มากเพราะว่ามากๆมันทำไม่ไหวมีการนวดประคบมีการมันมีวิธีการด้วยนะว่าเอามะพร้าวมาทานก่อนแล้วถึงจะต้องนวดประคบได้มันมีวิธีการซึ่งรายละเอียดมันก็ก็มีอยู่ของตัวเขาก็ได้รับการติดต่อมาพอสมควรเนาะอาจจะตัวนี้แล้วก็กิจกรรมเรื่องของอาหารชุมชนก็เป็นกิจกรรมที่
ค่ะ ค่ะ
เรานำเสนอเหตุผลเพราะว่า ถ้าเราสามารถเนี่ยอย่างอย่างวันนี้เราเราเรามีคณะมารับกับเราทานอาหารชุมชนของเราเนี่ยห้าสิบท่านเนี่ย สิ่งที่ได้ตรงไปถึงชุมชนคือปลามาจากที่ไหน กะปิมาจากที่ไหน
ค่ะ
น้ำพริกมาจากที่ไหนใบโหระพามาจากเขาเขาก็เอาไปเจ้าเดียวหรอกเขาจะต้องแบ่งกันถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วฝ่าจะมาเป็นกับข้าวสักหม้อหนึ่งมาจากที่ไหนมันก็สร้างรายได้ให้กับคนมากมากกันเนาะนั่นคือเป็นสิ่งที่เราจะมองว่าเออนี่แหละมันจะสร้างรายได้กับชุมชนจริงๆดีกว่า ท่านไปทานอาหารที่ร้านอันนี้ก็กระจุกไปที่ร้านเลยถูกไหมครับร้านก็อาจจะปลาอย่างที่อื่นก็ได้อย่างเงี้ยอันเนี้ยมันเราก็เลยมองอย่างนี้แล้วก็ขอบคุณคณะต่างๆที่
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบจะใช้บริการเรา
ค่ะ
ก็คือร้านอาหารชุมชนซึ่ง
ค่ะ
ของเราสดใหม่อร่อย มาตรฐานแน่นอนครับราคา
ค่ะ เรียกว่ามาที่วิสาหกิจชุมชนปากน้ำปราณได้ครบทีเดียวค่ะสุดท้ายนี้ค่ะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
อยากให้พี่อ๋อยฝากค่ะ ใครที่สนใจอยากจะแวะเวียนมาเที่ยวชมงานหรือว่ากิจกรรมต่างๆของวิสาหกิจชุมชนปากน้ำปราณค่ะเชิญค่ะ
ครับ ครับ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับในนามของวิสาหกิจท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลปากน้ำปราณเนี่ยเราเราอยากจะนำเสนอไปเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนโดยแท้ ชาวบ้านเป็นคนจัดการโดยตรงแล้วก็ที่สำคัญคุณจะได้พบประสบการณ์ในเรื่องของความ ความแปลกใหม่ของชุมชนที่ที่เราพยายามจะให้ให้เห็นภาพว่า ชุมชนของเราเป็นชุมชนเมืองนะครับแต่เรายังมีอะไรที่มากกว่าที่คุณเห็น เหมือนกับกรุงเทพที่คุณมีอะไรตามตอกซอกซอยคล้ายๆกันในที่นี่ก็มีอย่างนั้นแล้วก็ อร่อยที่สิ่งหนึ่งที่เป็นฮับของเราก็คือเรื่องของอาหารสดอร่อย แล้วก็ได้คุณภาพ โดยเฉพาะปลาหมึกนะครับ เราเคลมว่าปลาหมึกของเราค่อนข้างได้คุณภาพเป็นปลาหมึกที่อร่อยมากๆ เพราะฉะนั้นก็ยินดีเชิญชวนนะครับมาติดต่อผ่านมาที่เพจนะครับ ท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลปากน้ำปราณหรือไม่ก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า เก้า ห้า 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 หก ครับ ผมอ๋อยโดยตรงได้ได้เลยครับครับผมครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวปากน้ำปราณนะคะ พี่อ๋อยของเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะพี่อ๋อยค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ใครที่สนใจจะมาท่องเที่ยวที่ปราณบุรีนะคะ ก็สามารถแวะมาชมผลิตภัณฑ์ชุมชนของชาวบ้านวิถีชาวบ้านนะคะ ที่วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวปากน้ำปราณได้ค่ะ วันนี้ค่ะ ดิฉันพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ